หืมกินไอจ้า
กินมัน
มีน้ำมาเปรี้ยวๆโซดัสโซดัสมา
อืม
ป๊าดบรรยากาศบ้านเอ่งคือแบบเนาะ
ดีเจน ไม่อยู่กับกันไหมล่ะ
อยู่ก็อยู่กันนี่เด้
อืม
บ้านฉันอยู่ก็หลังนู้นนะจ๊ะ
อืม อืม
<laughs> น้ำ วันนี้รดน้ำทั่วสวนแล้วนี่ ยังไม่ทั่วดอกได้แค่ฝั่งเดียวเด้อจ้ะ
ฝั่งเดียว มันหยดก็ไม่เห็นแต่ไม่ทันใจ
ใช่ไหม เพราะเห็นต่อสายต่อท่อไว้หมดเลย
สารพัด
สารพัดจะต่อสารพัดจะทำแต่ว่าทำอย่างเงี้ยมันสุขใจไง เราได้เห็นต้นไม้ของเราด้วย
ถ้าเจอรถเองมันได้ตรวจสอบไง
อ่า อุ้ยจำได้ด้วยว่าปลูกไว้ตรงไหนบ้าง
ต้นมังคุดเพาะเองอะ
ถ้าเป็นหนูนะหนูจำไม่ได้ดอกเนี่ย
ทำไมอะ
คือมันหลายหยุมจัด
จำได้ทุกหลุมอะ
นี่
ประมาณ
กี่หลุม
สองพันกว่าหลุม
โอ้โห จำได้หมดเลยใช่ป่ะหนูจะหนูเหยียบหนูขับรถเหยียบเมื่อไหร่นะโดนเลยมันมองไม่เห็นเนาะหญ้ามันบังเด
อืม
บอกแล้วถ้าวันไหนเข้าสวนอย่ายุ่ง กินน้ำเลยไหมจ๊ะ
ก็แบบไม่ต้องโทรหา
<laughs>
โทรได้ก็
ไม่รับไม่ได้ยิน
อืม
โทรศัพท์สักเครื่องมีไหมเนี่ยในในตัวนี่
มีแต่ลูก
เมล็ดต่างๆที่เจอ
ผลไม้
มาคงมาเขือหืนมีอยู่แล้วในกระเป๋าเดี๋ยวก็เจอนี่ยังไม่ถึงเฉยๆแหละ ไหนไหนมีต้นไหนอีกเนี่ย
สีดา
ป๊าด
ลากน้ำมาก่อน
อยู่ก็สวนก็จะอย่างนี้แหละจ้ะ
ลูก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 